เห็นตัวไหมดู เอาละโดดละตัวหนึ่งละยังไม่ได้ก็ นี่ ใส่ใช้ได้อยู่ครับ สวัสดีครับผมนักเก่งครับ วันนี้ก็ มาปักเบ็ดเหมือนเดิมนะครับติดใจจาก เมื่อวานนี่ปักแค่8คันหมานมาซ้ำหมายเก่าครับ หมายด้านหลังนี่แหละ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยครับเนี่ยผมเห็นแล้วแวบๆเมื่อกี้นี่ เนี่ยผมเห็นแล้วแวบๆเมื่อกี้เนี่ย มีพันแต่ไม่รู้มีตัวไหมนะ เนี่ย มีพัน แต่ตัวมีไหมไม่รู้ โอ้ไม่มีหรอก สงสัยพันหลุดครับ โอ้หลุดครับโอ้โห หลุดครับ ไม่โดนหรอก โดนแล้วครับโดนแล้วครับ <laughs> เห็นตัวไหมดู เอาละโดดละตัวหนึ่งละยังไม่ได้ก็ นี่ ใส่ใช้ได้อยู่ครับ ดูคันต่อไปครับ โอ้ยคันนี้ก็ โอ้เหมือนรอยปลากินครับ ลากไปจากนู่นแต่ก็ไม่มีตัวหรอก ไปดูคันนี้ โอ้คันนี้ก็ไม่โดนนะครับ คันนี้ก็เงียบ ไม่มีวี่แววเลย ไปดูคันสุดท้ายกัน จำไม่ได้ใส่ตรงไหนนะครับเนี่ย น่าจะเหลือนู่นแหละคันหนึ่งครับคันสุดท้ายนู่นแหละด้านหน้านู่นแหละนู่น เอามีพันยา โดนไหม โอ้ไม่นะโอ้ยมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้น มีดิ้นมีดิ้น ปลาไหล ปลาหมอ อึด นี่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  โอ้ ปลาหมอ ก็โอเคครับ วันนี้นะ ได้ไปสองแต้ม ปลาหมอกับปลาช่อนตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งเบ็ดลา สงสัยจะติดไม่ดีแล้วดึงพันป่านะครับลา คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ลองมาซ้ำหมายเดิมดู แล้วมันไม่มีเวลาทิ้งไว้นานได้ครับ ถ้าทิ้งไว้นานสัก 10 ชั่วโมงนี่ก็น่าจะมีตัวอยู่ครับ ได้ดูแล้วปลาน่าจะมีเยอะอยู่ครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ